ต้องบอกเลยนะคะว่าชั่วโมงนี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยพลอยต้องมาตกอยู่ในกระแสร้อนไปด้วยสืบเนื่องจากมีการขุดเทปนะคะของรายการ Today Show ค่ะของพิธีกรชื่อดังอย่างอาต๋อยนะคะไตรภพลิมปพัทธ์ค่ะที่ปรากฏว่าหลังจากมีคดีในเรื่องของ ดิไอคอน นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็โดนเพจดังแล้วก็ชาวโซเชียลเนี่ยขุดกันอย่างหนักหลังจากที่เหล่าบอสคนดังของบริษัท ดิไอคอน นะคะมาออกรายการค่ะตั้งแต่ปี 64 แล้วก็ไล่สัมภาษณ์มาทีละคนจนถึงปี 66 และอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่ะก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยนะคะแม้แต่ทางด้านของทนายเดชาเองค่ะก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยหลายครั้งว่าสอถูกดำเนินคดีกับพิธีกรคนดังหรือไม่เพราะว่ารับเงินมาแต่ละเทปเนี่ยจุกๆขณะที่หลายคนนะคะก็มีการรอฟังข้อเท็จจริงจากปากของอาต๋อยค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าเพจดังก็ไม่หยุดขยี้ค่ะได้มีการออกมาเปิดเผยรายได้ของอาต๋อยไตรภพที่ได้รับหลังจากเหล่าบอสนะคะแห่กันมาออกรายการขณะที่ล่าสุดค่ะทางด้านคุณวิทยวัฒน์นะคะหรือว่าเจ้าพ่อพิธีกรคนดังแห่งรายการตีสิบค่ะก็ได้มีการออกมาแจงด่วนหลังโดนเอี่ยวดราม่าเจอขุดเทปบอสพอลค่ะที่โผล่มาออกรายการเนี่ยมา9ปีที่แล้วงานนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากคลิปนี้ค่ะสืบเนื่องจากมหากาพย์ดิไอคอนค่ะที่กระจายความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะซึ่งตำรวจค่ะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนขอออกหมายจับ 18 ผู้ต้องหาคดีดิไอคอนกรุ๊ปโดยมีทั้งบอสคนดังนะคะทั้งบอสพอลบอสหมอเอกแล้วก็เรื่องราวนี้ค่ะก็ทำเอาช็อกไม่น้อยเมื่อปรากฏว่า3บอสดารานะคะไม่ว่าจะเป็นแซมยุรนันท์มินพิชยาแล้วก็บอสกันกันตถาวรค่ะก็ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกจับกุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยและทั้งนี้นะคะในส่วนความคืบหน้าประเด็นดิไอคอนค่ะเกี่ยวกับการออกหมายจับล็อตที่2นะคะเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมค่ะทางด้านของพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีหรือว่าผู้ช่วยผบ.ตร.นะคะในฐานะหัวหน้าชุดทำคดีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการเตรียมออกหมายจับผู้กระทำความผิดล็อต2ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มีการออกหมายจับเพราะว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาพยานหลักฐานและยังตอบไม่ได้ว่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้หรือไม่เพราะพยานหลักฐานต่างๆยังต้องนำมาวิเคราะห์ให้แน่นหนาและเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่หลายคนค่ะมีการจับตามองนะคะก็คือในเรื่องของพิธีกรชื่อดังของเมืองไทยอย่างคุณต๋อยไตรภพค่ะที่เจอกระแสสังคมอย่างหนักเช่นกันเพราะว่าเมื่อเพจดังนะคะมีการขุดย้อนต้นตอค่ะว่าเหล่าบอสดิไอคอนค่ะนั้นมาออกรายการกันถี่ยิบและบางคนเนี่ยก็มาหลายครั้งว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเข้าสู่กระบวนการด้วยหรือไม่โดยหลังหลายคนนะคะรอคอยการชี้แจงของอาต๋อยค่ะทางด้านเพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าวอีซอนะคะก็ได้มีการขุดแหลกค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาทางด้านเพจอีซอขยี้ข่าว.อีซอค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าอาต๋อยอวยฉ่ำไม่น่ารอดอาจโดนเรียกสอบและก็มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า อายุน้อย100 ล้านสมควรโดนด้วยนะคะ และ 21 ตุลาคมค่ะทางอีซอนะคะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความอีกว่า คนสู้ชีวิตแค่รายการเดียวมากันเกือบครบทีม ผ่านมา 2 อาทิตย์ผู้ผลิตรายการและอาต๋อยอวยฉ่ำยังเงียบ และก็มีการโพสต์ขยี้อีกครั้งว่า 1 รายการ 18 บอส 30 ครั้งเฉลี่ย 1 เทปครั้งละ 600,000 บาท และล่าสุดนะคะ 24 ตุลาคมค่ะ ทางด้านเพจอีซอขยี้ข่าวโดยอีซอนะคะก็ได้มีการออกมาขุดอีกค่ะ โดยมีการแปะสลิปการโอนเงินค่าโฆษณานะคะที่อ้างว่าเป็นการจ่ายโฆษณาค่ะกับทางรายการ Today Show ซึ่งมีการรับเงินกว่า 600,000 บาท และก็มีการร่ายเรียงบอสแต่ละคนนะคะว่ามาออกกี่เทป ซึ่งรวมแล้วค่ะรับเงิน 18 ล้านบาท โดยเพจอีซอขยี้ข่าวค่ะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าอวยดิไอคอนจนได้ 18 ล้าน บอสสวย 6 เทป บอสวิน 3 เทป บอสปัน 3 เทป บอสป๊อป 3 เทป บอสทอมมี่ 2 เทป บอสหมอเอก 1 เทป บอสอุมมี่ 1 เทป บอสออฟ 1 เทป บอสโอม 1 เทป บอสแม่หญิง 1 เทป บอสจอย 1 เทป แม่ทีมแพตตี้ 1 เทป ครูส้มโอ 1 เทป แม่ทีมโน้ต 1 เทป ครูบ๊อบบี้ 1 เทป โค้ชนัตตี้ 1 เทป โค้ชเปิ้ล 1 เทป โค้ชกบ 1 เทป ทั้งหมด 30 เทป เทปละ 600,000 เท่ากับ 18 ล้าน และเพจอีซอเองค่ะก็มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมขยี้ด้วยใบเสร็จนะคะ เพราะมีการระบุข้อความว่าเอาใบเสร็จไป และก็คอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งค่ะว่าอีบอสสวยผลตอบรับดีออกแม่ง 6 เทปเลยทีเดียวท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่ารับผิดชอบสังคมด้วยค่ะ ช่อง 3 พิธีกรมืออวยอันดับหนึ่งของเมืองไทยดิไอคอนบริษัทเดียวทำพินาศสันตโรกันหมดเลยนะ สิ่งที่สะสมมาจบที่ดิไอคอนนะต่อเต่า และอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ค่ะเหล่ารายการดังต่างๆนะคะก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงรายการตีสิบค่ะที่ดำเนินรายการโดยคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศที่ย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ทางด้านของบอสพอลค่ะก็ได้มีการมาพูดถึงชีวิตความยากลำบากของตัวเองว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวสู่สาธารณะครั้งแรกเลยก็ว่าได้ และก็เป็นที่มาของวลีเด็ดขยันผิดที่ทำงาน 10 ปีก็ไม่รวย และล่าสุดนะคะ ฝั่งทางด้านรายการตีสิบค่ะ นั้นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ กับประเด็นดราม่าค่ะ ที่มีการเชิญบอสพอลเนี่ยออกรายการ โดยเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ บริษัท 2020 Entertainment จำกัดได้ออกหนังสือชี้แจงกรณีดิไอคอนกรุ๊ปค่ะ โดยได้มีการระบุข้อความว่าสืบเนื่องจากข่าวกรณีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดที่เกี่ยวโยงมาถึงรายการตีสิบขอเรียนชี้แจงให้ทราบว่าคุณวรัตพล วรัตวรกุล หรือคุณพอลที่เคยมาออกในรายการตีสิบเมื่อวันที่ 5 กันยายน พศ 2558 วงเล็บ 9 ปีก่อนนั้น เป็นการมาเพื่อเล่าประวัติชีวิตและความกตัญญูต่อคุณแม่ รวมถึงความขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากิน ในฐานะลูกที่บริษัทขายตรงบริษัทหนึ่งจนกระทั่งร่ำรวย ซึ่งในขณะนั้นทางรายการเห็นว่าเป็นแบบอย่างสำหรับคนทำมาหากิน โดยสุจริตทั่วไป จึงได้นำเสนอไปในรูปแบบดังกล่าว ส่วนบริษัท The Icon Group ที่กำลังเป็นข่าวในณขณะนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางรายการได้นำเสนอเนื้อหานี้ไป โดยทางบริษัท The Icon Group ได้ทำการจดทะเบียนในวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2561 วงเล็บ 6 ปีก่อนนั้น ซึ่งเป็นเวลา 3 ปีหลังจากออกรายการของเราไปแล้ว ทางรายการขอเรียนว่าทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ในการทำธุรกิจของบริษัท The Icon Group ด้วยประการทั้งปวง และอย่างไรก็ตามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของข้อกฎหมายของเรื่องนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ 21 ตุลาคมนะคะ ทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะ ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่านเพจทนายคลายทุกข์และช่วงหนึ่งค่ะ ก็ได้มีการกล่าวอัปเดตคดีดิไอคอนในแต่ละประเด็น รวมไปถึงการเอ่ยถึงพิธีกรในตำนานก็อาจถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ ก่อนลั่นจากพิธีกรระดับตำนานก็ต้องกลายเป็นพิธีกรที่ติดคุก ซึ่งทนายเดชาเองค่ะได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเห็นได้ข่าวว่าจะมีการเรียกพิธีกรชื่อดังระดับตำนานที่ไปรับเงินค่าอวยพวกค่าเชียร์พวกบอสต่างๆครั้งละ 600,000 เป็น 10 ครั้งก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ไปรับจ้างเอาพวกบอสมาบิ้วสร้างโปรไฟล์ปลอมบ้างอะไรบ้างเห็นได้ข่าวว่าถูกดำเนินคดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาบรรดาพวกบอสมาเชียร์มาบิ้วมาอะไรต่างๆแล้วก็มีการตัดต่อคลิปเอาไปหลอกลวงประชาชนเห็นแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะโดนเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนจากพิธีกรระดับตำนานก็ต้องกลายเป็นพิธีกรที่ติดคุกต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามในชั้นนี้ถือว่าพวกนี้เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่เป็นผู้ต้องหานะก็ต้องดูกันต่อไปว่าพิธีกรจะติดคุกไหมก่อนทิ้งท้ายว่าแล้วเราเนี่ยควรจะเห็นใจผู้เสียหายนะครับอย่าไปเห็นใจผู้ต้องหานะครับอย่าไปเห็นใจมันเห็นใจผู้เสียหายอย่าเห็นใจผู้ต้องหาไปเห็นใจพระที่เชียร์ไอคอนอย่างเงี้ยเห็นใจทำไมบางคนบอกพระโดนโจมตีอะไรต่างๆก็เพราะการกระทำตัวเองหรือไม่เห็นใจคนที่โดนโกงครับอย่าเห็นใจดาราพระเอกนางเอกพิธีกรพระต่างๆ
เห็นได้ข่าวว่าจะมีการเรียกพิธีกรชื่อดังระดับตำนาน นะครับพิธีกรระดับตำนานนะครับที่ไปรับเงิน ค่าอวยค่าเชียร์พวกบอสต่างๆเนี่ยครั้งละ600,000เนี่ย เป็นสิบสิบครั้งนะครับ ก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่เห็นได้ข่าวมานะครับ นะไปรับจ้างเนี่ย เอาพวกบอสเนี่ยมาบิ้วสร้างโปรไฟล์สร้างโปรไฟล์ปลอมบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ยเห็นได้ข่าวจะถูกดำเนินคดี จะถูกดำเนินคดีเพราะว่าอะไรเอาบรรดาบอสมาบิ้วมาเชียร์มาอะไรต่างๆแล้วก็มีการตัดต่อคลิป แล้วก็มีอาการเอาไปหลอกลวงประชาชนนะครับเห็นแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะโดนเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชน นะจากพิธีกรระดับตำนานก็ต้องกลายเป็น นะพิธีกรที่ติดคุกนะครับต่อไปหรือไม่อย่างไรก็ติดตามนะฮะ คือนะครับในชั้นนี้ก็ถือว่าพวกนี้เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่เป็นผู้ต้องหานะก็ดูกันต่อไปพิธีกรจะติดคุกไหมใครที่ช่วยเชียร์ทั้งหลายเนี่ยความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะติดคุกติดตารางพี่น้องว่าไงนะ พวกดาราพิธีกรนักร้องอะไรต่างๆเนี่ยที่ชอบเชียร์เนี่ย นะครับบรรดาที่คนที่ชอบเชียร์ทั้งหลายเนี่ยมันควรจะติดคุกติดตารางไหมล่ะพี่น้องว่าไงล่ะ นะควรจะเอาเข้าคุกเข้าตารางนะเป็นดารา ประชาชนศรัทธาเป็นพิธีกร ดันเสือกไปรับจ้าง เอาแขกรับเชิญมาออกรายการนะทั้งที่มันไม่ได้เป็นคนเก่งคนรวยคนดีมันเป็นคนชั่วแต่เสือกเอามาออกรายการก็คงจะต้องรับเวรรับกรรมติดคุกติดตารางกันไปนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำกันทุกคนนะ หมดอนาคตกันไปแถวแล้วครับ ช่วงนี้ดารานักร้องนักแสดงเนี่ยไม่มีใครจ้างรีวิวสินค้าแล้ว นะเพราะว่าคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อคนพวกนี้แล้วว่าจะเป็นคนดีจริง นะครับเริ่มไม่ค่อยมีคนเชื่อนะครับ นะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อแม่ค้าออนไลน์ต่างๆโกหกตอแหลกันเยอะคนก็ไม่ค่อยเชื่อ แล้วคนก็ไม่เชื่อพวกขายตรงแชร์ลูกโซ่ทั้งหลายนะครับ ไอ้ระบบเครือข่ายเนี่ยทางเครือข่ายที่ผมทราบมานี่เจ๊งหมดไม่มีใครไปอบรมสัมมนาแล้วครับ จะหลอกให้ไปร่วม อบรมสัมมนาฟังนู่นฟังนี่ฟังความรู้ความอะไรเดี๋ยวนี้คนไม่ไปหมดแล้วกลัวครับ กลัวแม่งก็ไปพอนั่งฟังเสร็จก็ไปไงจับเปิดบิลเลยแล้วใครที่จะคิดวิ่งเต้นล้มคดีก็ขอให้มันตกนรกไป นะใครจะช่วยผู้ต้องหาในคดีนี้ขอให้ตกนรกนะครับนะผมขอสาปแช่งเลยแล้วเราควรจะเห็นใจผู้เสียหายนะครับอย่าไปเห็นใจผู้ต้องหานะ ครับอย่าไปเห็นใจมันเห็นใจผู้เสียหาย อย่าไปเห็นใจผู้ต้องหาไปเห็นใจพระที่เชียร์ไอคอนอย่างเงี้ยไปเห็นใจทำไมบางคนบอกโอ้ยพระโดนโจมตีอะไรต่างก็เพราะการกระทำของตัวเองหรือไม่อย่าไปเห็นใจครับพี่น้องต้องเห็นใจใครครับเห็นใจคนที่โดนโกงครับ นะครับนะเห็นใจคนที่โดนโกงอย่าไปเห็นใจดาราเห็นใจพระเอกนางเอกพิธีกรพระต่างๆนะครับพระที่ไปนั่งบนหิมะนี่ก็ต้องไม่ต้องไปนั่งเห็นใจนะไปนั่งหนาวสั่นอยู่บนหิมะ พระที่ไปได้รับมา1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ไปเทศนะแล้วก็ยกยอ คฤหัสถ์ ยกยอดิไอคอนนะครับดีที่สุดต้องไอคอนดิไอคอนให้รีบตัดสินใจนะรวยเลยข้ามคืนเนี่ยพวกเนี้ยอย่าไปเห็นใจ
และขณะที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ 23 ตุลาคมค่ะ ทางด้านบอสณวัฒน์ อิสระไกรศรีนะคะ ก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ หลังอาต๋อยไตรภพนะคะ ถูกขุดเทปรายการ Today Show ค่ะ ที่มีการเชิญบอสของบริษัท The Icon Group เนี่ยมาออกรายการ แล้วก็กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนค่ะที่สังคมกำลังจับตามอง ซึ่งเรื่องนี้นะคะบอสณวัฒน์เองค่ะก็ได้กล่าวว่าถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก ถ้ามันมีความสงสัยอะไรก็จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอเจ้าหน้าที่ได้พิจารณาว่าควรอยู่ส่วนไหนของเรื่องนี้ก่อนดีกว่า ตนยังบอกเลยว่ารู้สึกโชคดีออกมารายการนั้นก่อน กับเรื่องนี้ตนเนี่ยพูดยากมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนว่ามีส่วนมากน้อยแค่ไหน ยอมรับเพราะเกรงใจเลยต้องไตร่ตรองความถูกต้องก่อน ถ้ามีความผิดพลาดก็ต้องขยี้ตนยังให้ความเสมอภาคพอสมควร ตอนนี้ตนโฟกัสแค่แซมการบิน ทั้งตอนนี้คนก็ขุดภูมิหลังของหนึ่งในบอสดารา มีถึงพิธีกรช่องมากสีโดนหลอกเปิดบิล 250,000 ส่วนตอนนี้มีคนมากระแนะกระแหนตนก็ไม่อยากพูดให้แสง เผยตนโอนเงินเนี่ยช่วยเหลือผู้เสียหายจากคดีดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยไป 30,000 บาท ฉากคนในสังคมบันเทิงอย่าแซะอย่ามายุ่งตนทำประโยชน์จริงๆ บางคนเนี่ยพูดเอาแต่ผลประโยชน์ ส่วนตนเนี่ยอยู่บนความขัดแย้ง และงานนี้นะคะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ ทางด้านของพิธีกรคนดังในตำนานอย่างอาต๋อยไตรภพค่ะนั้นจะมีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือไม่ ทั้งนี้นะคะ หากมีความอัปเดตอย่างไรค่ะในเรื่องนี้ทีมข่าว TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ